สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแม่โป่งนิวดรีม
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุวิมล ทิพย์รอด
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุภาพร นาคภักดี
กระผมชื่อเด็กชายฉันมงคล ธรรมพุทธ
ดิฉันเด็กหญิงณนรี ปันปวน ดิฉันชื่อเด็กหญิงกวินา ชงวิรัตน์
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องปุ๋ยหมักรักสิ่งแวดล้อม
เวลาทำเวรใบไม้มันกองเยอะ เลยเอาไปเก็บไว้ที่มุมโรงเรียน มันเพิ่มใบไม้เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
ซึ่งใบไม้เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนั้น โรงเรียนเราจึงมีแขกหลาย ๆ คนที่มาเยี่ยมชมโรงเรียน แล้วจึงได้เห็นใบไม้นั้น มันดูรกหูรกตาไม่สะอาดตาของโรงเรียนทำให้โรงเรียนเราดูมีภาพลักษณ์ที่แย่ลงนะคะ
โรงเรียนแม่โป่งประชาสามัคคี เข้าร่วมโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง พื้นที่ภายในโรงเรียนจึงเต็มไปด้วยพันไม้นานาชนิด โดยเฉพาะไม้ยืนต้นที่มีการผลัดใบ ทำให้มีเศษใบไม้ร่วงหล่นเป็นจำนวนมากในทุกๆวัน นักเรียนที่รับผิดชอบเวรกลุ่มสี จึงเกิดปัญหาในการกำจัดเศษใบไม้ เนื่องจากจุดทิ้งเศษใบไม้ไม่เพียงพอ ทำให้สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนและภูมิทัศน์ไม่สวยงาม นักเรียนแกนนำแม่โป่งนิวดรีมส์จึงได้ปรึกษากับครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม ในการจัดการปัญหาเศษใบไม้ภายในโรงเรียน และร่วมกันหาแนวทางในการแก้ปัญหาตามกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงานแม่โป่งโปรเจกต์
Maepong Project
เริ่มจากการสร้างจุดพักเศษใบไม้ โดยใช้วิถีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรียกว่าเสวียน เพื่อให้นักเรียนที่รับผิดชอบเวรสี นำเศษใบไม้ใส่ลงไปในเสวียนตามจุดต่างๆ
หลังจากที่เราได้รู้ปัญหา จึงได้ไปปรึกษาคุณครู คุณครูได้ให้พวกเราไปศึกษาเอง จึงรู้ว่าใบไม้สามารถเอาไปทำปุ๋ยหมักได้
เราจึงไปศึกษาภูมิปัญญาชาวบ้านแถวโรงเรียน และเราได้ไปเจอเสวียน เราก็เลยนำเสวียนมาใช้กักเก็บใบไม้ทำปุ๋ยหมักในโรงเรียนครับ
เมื่อนำเสวียนมาใช้ในโรงเรียน เพื่อนๆกลุ่มสีต่างๆ ก็นำใบไม้มาทิ้งลงในเสวียน พวกเรามีหน้าที่หมั่นรดน้ำเพื่อให้ใบไม้ย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยหมักค่ะ
อีกทั้งยังมีการจัดอบรมให้แก่นักเรียน โดยมีวิทยากรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ มาให้ความรู้เรื่องการทำปุ๋ยหมัก นักเรียนจึงได้นำความรู้จากการอบรมมาใช้ในการจัดการปัญหาเศษใบไม้ให้กลายเป็นปุ๋ยหมักใบไม้ และนำปุ๋ยหมักที่ได้มาใช้ปลูกพืชในงานเกษตรของโรงเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทักษะอาชีพ และในรายวิชาการงานอาชีพ
และนี่คือผลผลิตจากการใช้ปุ๋ยหมักของพวกเราค่ะ
การทำปุ๋ยหมักใบไม้ช่วยลดปัญหาขยะภายในโรงเรียน และเป็นวิธีกำจัดใบไม้ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยหมักใบไม้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในกิจกรรมงานเกษตรของโรงเรียน ทำให้เกิดผลผลิตทางการเกษตร สร้างมูลค่า และการเรียนรู้ทักษะอาชีพ ในการทำโครงงานคุณธรรม ปุ๋ยหมักรักสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้ ได้นำคุณธรรมอัตลักษณ์ มีวินัย สุจริต พอเพียง มาใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล นักเรียนมีวินัยในการทำเวรสีและการคัดแยกขยะ นักเรียนมีการจัดการเศษใบไม้และการทำปุ๋ยหมักด้วยความสุจริต นักเรียนนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แก้ไขปัญหาภายในโรงเรียน สร้างมูลค่าและการเรียนรู้ทักษะอาชีพ
และนี่ก็คือผักบุ้งที่พวกเราได้ใช้ปุ๋ยหมักจากผลผลิตของพวกเราเองค่ะ
ความสำเร็จและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เวรหมู่สีประจำวัน มีเสวียนเป็นแหล่งจัดเก็บเศษใบไม้ ส่งผลดีต่อภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน
รู้จักกิน รู้จักใช้ ขยันและอดทน สร้างตนด้วยความพอเพียง เย้